เจอกันแล้วนะครับนักศึกษาฮะ นะวันนี้เดี๋ยวเรามาศึกษาพร้อมๆกันนะครับ เกี่ยวกับ การเชื่อมนะฮะต่อตัวทีท่าขนานนอนนะฮะนะในคลิปที่แล้วที่นักศึกษาได้เรียนรู้ไปยังจำได้ไหมครับ ของเรานะครับเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรฮะตำแหน่งท่าเชื่อมนะตามมาตรฐานของระบบ ISO จำได้ไหมฮะ วันนี้นะครับครูได้เตรียมชิ้นงานเรียบร้อยนะครับนะ ลักษณะชิ้นงานก็จะเป็นแบบ ต่อตัวทีขนานนอนนะครับ หรือสัญลักษณ์ของมันเราเรียกว่าอะไรฮะจำได้ไหมครับของ AWS นะครับอเมริกันอะไรฮะ อเมริกันอะไรครับ AWS ฮะ American Welding Society นะครับอันนี้คือท่าขนานนอนนะครับก็คือ 2F จำได้ไหมฮะ ราบนอนตั้งเหนือนะครับราบ1ขนานนอน2ตั้ง3เหนือที่4นะครับวันนี้เราเตรียมที่งานนะครับทำการแท็กเชื่อมยึดด้านข้างนะครับนะโดยใช้ลวดเชื่อมนะฮะนะทำการเตรียมชิ้นงานนะครับ แท็กเชื่อมยึดทั้งสองข้าง นะครับเราไม่ได้แท็กด้านบนชิ้นงานนะครับแท็กด้านข้างนะครับทั้งสองข้างนะครับนะให้ได้มุม 90 องศานะครับนักศึกษาถ้านักศึกษาเตรียมงานคนเดียวไม่ได้ก็อาศัยเพื่อนนะครับที่อยู่ข้างช่วยจับช่วยแท็กให้นะครับหาเศษลวดเชื่อมเหลือๆก็ได้ครับนักศึกษาครับเนี่ย เล็กๆอย่างเงี้ยครับเอามาแท็กเชื่อมยึดเอานะจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองนะครับลวดเชื่อมเส้นใหม่ นะครับสิ่งสำคัญในขณะทำการเชื่อมอย่าลืมนะครับสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อหนังถุงมือ หน้ากากนะครับแล้วก็รองเท้า นะครับกระแสไฟก็ยังใช้คงเดิมครับเพราะเราใช้ลวดเชื่อม 2.6 นะครับก็อยู่ประมาณ 80 ถึง 120 นะครับนะตอนนี้ชิ้นงานของเรามันหนาหน่อยครับนักศึกษาเพราะนั้นครูจะปรับอยู่ประมาณ 90 ถึง 100 ทุกครั้งที่จะเชื่อมอย่าลืมนะครับปรับแต่งกระแสไฟนะครับจากเศษเหล็กทดลองนะครับนะเราลองปรับแต่งกระแสไฟดูก่อนจากนั้นจึงค่อยลงมือทำงาน นะครับนะเราลองปรับแต่งกระแสไฟดูก่อนตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมเดินแนวฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะเข้ามาดูใกล้ๆฮะนักศึกษาครับ นะวิธีการเชื่อมนะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตก่อนนะครับเราจะใช้การอาร์คแบบขีดนะฮะนักศึกษาแบบขีดเนาะหรือถ้าเกิดใครไม่ชำนาญนะครับก็หาเศษเหล็กทดลองเนี่ยแหละฮะ เอามาวาง นะครับมาวางไว้แล้วลองขีดจากตรงนี้ก่อน เมื่อขีดลวดเชื่อมจนคล่องแล้วนะครับเกิดการหลอมละลายนะครับร้อนแดงแล้วค่อยยกมานะครับ นะมาแช่ไว้ตรงบริเวณรอยต่อนะครับของชิ้นงานจริงเรา นะครับให้ลวดเชื่อมนั้นมันเกิดการหลอมละลายถ่ายโอน้ำโลหะลงบนชิ้นงานก่อตัวเป็นก้อนก่อนนะครับ นะตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะครับนะให้มันเป็นก้อนเสร็จ เมื่อเป็นก้อนเสร็จปุ๊บลวดเชื่อมมันจะมีความยาวสั้นลงนะครับระยะอาร์คมันเริ่มห่างเพราะนั้น คุณจะต้องทำไมฮะกดลวดเชื่อมลงไปหาชิ้นงานตรงบริเวณรอยต่อ ตรงบริเวณรอยต่อนะครับนะทำมุม90องศา สิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับในขณะเชื่อม ลวดเชื่อมตั้งฉาก90องศาเอียงทำมุมนะครับนะประมาณ45นะครับแล้วก็เอียงตามความยาวของชิ้นงานประมาณ60องศาลักษณะมุมจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับวิธีการเชื่อมจะต้องกดลวดเชื่อมไปตรงรอยต่อนะครับรอยต่อมุมฉากนะครับของชิ้นงานนะครับไม่ใช่ลากหรือขีดนะฮะ ให้กดลวดเชื่อมลงไปนะครับให้กดลวดเชื่อมลงไปบริเวณรอยต่อนะครับกดไปเรื่อยๆนะฮะลวดเชื่อมเกิดการหลอมละลายเราก็กดลวดเชื่อมลงไปลงไปลงไปนะครับลดระดับลวดเชื่อมลงไปหาชิ้นงานเพื่อรักษาระยะอาร์คให้สม่ำเสมอ กดลงไปนะครับนะตามความยาวของชิ้นงานนะครับลวดเชื่อม1เส้นกับความยาวประมาณ10เซนเนี่ยน่าจะเพียงพออยู่ กดลงไปครับกดลงไป นะฮะกดลงไปครับ กดลงไปนะครับบริเวณนะครับรอยต่อนะครับของชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานของเราตอนนี้เป็นอะไรครับต่อตัวทีขนานนอนกดลงไปเรื่อยๆฮะ เมื่อถึงจุดสุดท้ายต้องทำไมครับนักศึกษาฮะเดินขึ้นหน้าประมาณ 3-5 มิลหรือวนปลายลวดเชื่อม 2-3 รอบเพื่อเป็นการเติมน้ำเหล็กตรงจุดสุดท้ายให้มีความนูนขึ้นมาแล้วค่อยยกปลายลวดเชื่อมขึ้น ใช่ไหมครับนะตอนนี้วิธีการส่ายครับนักศึกษาครับ มีส่ายแบบอะไรครับขึ้นลงก็ได้ ขึ้นลงนะฮะนักศึกษาดูนะ ขึ้นลง นะครับซ้ายขวาเนี่ยนะฮะ นะครับส่าย นะครับต้องดูด้วยนะครับลวดเชื่อมจะต้องสัมผัสผิวหน้าชิ้นงานนะครับต้องใกล้นะฮะ ถ้าไม่ใกล้เกิดเป็น porosity นะครับนะนี่คือส่ายซ้ายขวา แบบที่2ครับส่ายแบบวงกลมครับนักศึกษาครับวงกลมม้วนไปเลยม้วนไป ม้วนไป นะครับแล้วแต่ตามความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับห้ามกันไม่ได้ แบบที่3ครับแบบเป็นเส้นตรงเลยฮะก็คือไม่ต้องส่ายเลยครับแหย่ตรงรอยต่อมุมฉาก90องศาเลยนะฮะแล้วกดลวดเชื่อมลงไปหาชิ้นงานนะฮะ กดลงไปเรื่อยๆ แล้วแต่นะครับตามความเหมาะสมนะฮะนักศึกษา แล้วแต่ตามความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูของจริงเลยดีกว่านะครับเราอธิบายไปพอสมควรแล้วนะทฤษฎีหัวงาน อย่าลืมนะครับปรับแต่งกระแสไฟก่อน นะครับให้มันเหมาะสมให้มันเพียงพอนะครับถ้าเกิดเชื่อมแล้วกระแสไฟค่อยมันก็จะนูนนะฮะ มันจะหลอมแค่ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นเพราะนั้นตรงรอยต่อเราจะต้องแหย่ลวดเชื่อมลงไปเพราะระยะอาร์คเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมนะครับระยะอาร์คเป็นสิ่งสำคัญมุมลวดเชื่อมก็มีนะครับมีส่วนประกอบด้วยทำให้แนวเชื่อมนั้นเกิดความสวยงาม อ่ะโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามานะครับเชื่อมจริงกันเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวนักศึกษามาดูเลยฮะ นักศึกษาครับอย่าลืมนะครับ เอาละเทสไฟเรียบร้อยนะฮะนักศึกษา เช็คเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเรายกขึ้นมาที่งานจริงเลยนะฮะ
You said never let me go. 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 Focus. It never worked out fine.
เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นตัวสักพักนึงครับนักศึกษาฮะ ปล่อยให้เย็นตัวสักพักนะครับ หรือใครใจร้อนก็เอาคีมจับชิ้นงานนะครับ ไปจุ่มน้ำก็ได้ เนาะเดี๋ยวคีมจับชิ้นงานไปจุ่มน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองปล่อยให้มันเย็นตัวสักพักนะครับ เราลองปล่อยให้มันเย็นตัวสักพักหนึ่ง นะครับ ติ้งต่างว่าไปจุ่มน้ำมาแล้วไปจุ่มน้ำมาแล้ว เนาะรอแป๊บนึงนะฮะรอให้มันเย็นตัวคลายตัวแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดเราเคาะตอนนี้ครับ แนวเชื่อมจะเกิดเป็นนะครับ นะ จะเกิดเป็น porosity ก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากออกซิเจนมันเข้าร่วมทำปฏิกิริยา นะครับรอให้ slag มันดูดความร้อนนะครับ ของแนวเชื่อมให้มันเกิดการเย็นตัวลงช้า ดูดความร้อนจากแนวเชื่อมเข้ามาหาสู่ตัวมันเอง นะครับนะรอสักพักหนึ่งติ้งต่างว่าตอนนี้ นะครับ เรานำไปจุ่มน้ำแล้วสรุปว่าชิ้นงานนั้นเย็นตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเคาะดู สิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับเคาะออกนอกตัวเหมือนเดิมนะครับนักศึกษา นะเคาะออกนอกตัวเหมือนเดิม นะ เคาะออกนอกตัวเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวนะฮะมันร้อนหน่อย สแลกมันจับกับชิ้นงาน เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาละครับ เราลองมาดูกันครับว่ามันจะสวยไหม นะครับ อุ้ยไฟแลบเลยเห็นไหม ปุ๊บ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 เลยเห็นไหม นะครับ นี่ฮะนักศึกษาผลของนะครับ งานเชื่อม นะครับต่อตัวทีแบบขนานนอนนะครับแบบ 2F เห็นไหมครับนะเมื่อเรามีทักษะมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ นะครับงานออกมาก็จะออกมามีคุณภาพสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือกระแสไฟ นะครับนักศึกษา เป็นไงครับนักศึกษาโอ้ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ร้อนก็ต้องทนครับ นะเพื่อความรู้เนาะติดตัวเราไปตลอดนะครับในเชิงปฏิบัติเนี่ยฮะ ไม่เหมือนทฤษฎีเราจะต้องเปิดตำราดูได้นะครับเพราะฉะนั้นปฏิบัติเราจะเกิดความเชี่ยวชาญเกิดความชำนาญต้องฝึกฝนครับต้องลงมือทำกับมันจริงๆลองลงไปเล่นกับมันเจอปัญหาเราจะได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ นะครับไม่มีใครเก่งนะครับมาตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการฝึก นะครับนะมีความตั้งใจนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำแล้วออกมาก็เป็นผลสำเร็จอย่างนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นนักศึกษาอย่าลืมนะครับกระแสไฟมีผลระยะอาร์คก็ใช่ มุมลวดเชื่อมก็เช่นกัน นะครับสำหรับวันนี้นะครับการเชื่อม ต่อตัวทีขนานนอน นะครับตามมาตรฐานของ AWS นั่นก็คือ 2F นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ นะ ก็ขอให้นักศึกษานำคลิปนี้แล้วนำไปประยุกต์ใช้นะครับนะ ในการทำงานเกี่ยวกับกระบวนการเชื่อม นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ